เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้เป็ดเป็นไง
ตัวดึงตัวดึงตัวดึง
ตัวดึง
ไปหนี
ของเช้ามาหั่นมันนี่มาตายของเจ้าไหน
ห้องนั้นห้องหน้ารถเข็น
ห้องนู้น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 
แต่ระเบิดไม่น่าพอว่ะสองลูกอ่ะ
ตัวตึงตัวตึง
กูมีอีกอันหนึ่ง
รวมด้วยช่วยกันเลยไป
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ย mimic ขุยก๊อปเสียงซะโอ้
เจ็บ
ไอ้เหี้ยไม่ค่อย
กอล์ฟสักกูตกใจ
รับของนะครับข้างล่างรับของนะครับ
รับแล้วรับแล้ว
รับแล้วรับแล้ว ระวังไอ้ตัวแดงอ่ะ
ช่วยกันเอ้ยนั่น
เอ
เฮ้ย
นั่นนั่น
้ยเอ้ย
ข้างล่างรับของนะครับ
เฮ้ยระเบิดไอ้ห้องนี้มีระเบิดไอ้สัตว์
ชิ้นใหญ่พอ
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
อ๋อ
รับแล้วครับ
รับแล้ว
โอ้โหแล้วมันไปยังไงวะน่ะ
ใส่รถได้ไหมครับ
ใส่ไม่ได้ป่ะเนี่ยใหญ่ไป
โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
เย
ใส่ได้ก็แย่แล้วล่ะ
้ยโคตรใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่มัน
เมื่อเรา
ฮะ
รอ
อะไรนะอะไรนะตะกี้อะไรนะ
<laughs> นั่นไง
เปปเปอโรนี่
<laughs>
แล้วจะหาให้นะถ้าไลฟ์ปิวเพราะว่าโคนันเนี่ย
เยี่ยมไหม
มึงพูดทุกท้องเถอะกูขอร้อง
เอ้ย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 อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาไปเป็ดข้างอ่ะ
เป็ดข้างใครวะ
แต่มันตั้งกับ
เป็ดเป็นข้างเป็ด
ใครไปทับใครทับเป็ด
เอ
ใครทับเป็ด
๊
ใครแม่งยุ่งกับเป็ดเลย
โอเค
เป็ดตามใครวะไปยืนหน้านั่นดิฟืน
มัน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปยืนหน้าจุดส่งของไงให้เป็ดมันโดนเหยียบอะ
ได้ไอ้นั่นไปยืนหน้ายืนข้างหน้ายืนข้างหน้า
เอ๊
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าไอ้เด้อมา
ไม่มึงมายืนตรงนี้สิมายืนตรงนี้สิ
สลับที่กับมันสิ
ไป
เออมาแล้ว
เออ
เอ
สุดยอด
อ๋อ
เฮ้ย
ทำหน้ากูเลยสัส เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
โอ้
รอดเฉย
เวลา
เฮ้ยรอดว่ะ
รอดเว
ครบครบ้
ย
เนี่ยแล้วมันโดนแล้ว
เวล6แล้วว่ะ
กันเร็วอ่ะ
สปีดรันวะ
Speedrun speedrun เปิดประตู
อุ้ย
โอ้ยประตูพังประตูพังเลย
ประตูหักเลย โอ้ย
ประตูอย่าง
สเต็งกูเท่าไหร่เนี่ย
ประตูพังเลย
สเต็งเท่าไหร่
สเต็ง4
คนมันแข็งแรง
เราเจอที่ที่3แล้วเดี๋ยวเราเอาไอ้ของพวกนี้ไปรอเลยแล้วกันนะ เออ อุ้ย พอมาพอใหญ่มา อ้อย เออ ไอ้เอ้ย ถ้าที่ดูไม่น่าจะมี อะไรที่พลาดแล้วล่ะนะเดี๋ยวเราไป รอเปิดโอ้ย เฮ้ย ค่อยชั่ว นั่นโดนแล้วไง โอ้ยโดนอีกหนึ่งนัดโอ้โห อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนกันหมดเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ๋อ
มีนาฬิกาอยู่
เอ๊ะ
นาฬิกา หัว
อุ้ยแล้ว
อะไรนะ
อ้าวไม่ไอ้น็อต
รีบไปไหนอะเรา
ขอรถหน่อย
ไม่มีรถ
เอา พังแล้ว
รถพังไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยแล้ว
ขอเลือดหน่อยครับขอเลือดหน่อยครับ
กูกลับมาแล้ว
ขอเลือดหน่อยครับ
เลยครับ
เอาเลือดกูเอาเลือดกูกูมีเลือด
ขอเลือดหน่อยครับ
เอาเลือกกูไหมเอาเลือกกูไหม
ตัวเลือดมีหนึ่งมันก็แตกแล้วน้อง
เอามา
มาแล้วครับ
<laughs>
มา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 
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไปปันนะครับ
ระวังระวัง
ฮึบ
อุ้ย
มึงพอ
วู้ฮู
เมื่อกี้มึง
เอ
้
พูดปะ
้ย
ไม่ได้พูดเสียงผี
ไอ้
กูจะ
เหี้ยมี
เอ้ย มันเห็นอะไรโดนใจกูว่ายิงกันตั้งหลายคนไม่ยิงกูเฉย
แล้วไม่ยิงสองคนสองตัวด้วยนะ
เหมือนมันเลือกอะไรเนี่ย
มีสองตัว
ก็เจ็บแล้วว่ะงานโคตรไวอะ
อุ๊ยเวล7
เออ
โอ้
เฮ้ยมี โอ้
ลุงจีรับให้หน่อยได้ไหม
มา ต้องหมุนไหมเนี่ย
โอเค thank you เอ๊ะ
โอเคครับ
เจอหื่นนะ
เฮ้ย
ทำไมเพลงมัน Transformer จังวะ
นั่นน่ะสิ
เออ
มันตื่นเต้นมากเลย
ไรน็อตอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ
กูไม่เห็นไอ้น็อตเลย
เอาแล้ว
เฮ้ยผีผีไอ้ผี
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
แม่ชีแม่ชี
ว้าแม่ชีอ้าว
อ้า
ลิงกังโก
ลิงกังกูลิงกังกู
มือลั่นมือลั่น
เมื่อกี้เปิดเลยผีก๊อปเสียงอะ
ผี
โอ้ โดนอ้วกเรียบร้อยไอ้สันโดนอ้วก
โอ้
โอ้ย
เดินชีตายล่าง
เฮ้ย เฮ้ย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 
ล่างไม่ชีตายอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หืนไอ้หืนไอ้หืน
จับกูจับแล้ว
อยู่ไหนวะ
เอาไปไหนแล้วอะ
โอ้โอ้
เอ้
เอ๊ประตู
เฮ้ย
ยสุดยอด
พัง
ไอ้หืนไอ้หืน
ผมแล้วก็ได้ยืน
โอ้ โอ้
เช่อะไรวะ
ไอ้เอ้ย
ระวังระวังกบนะฆ่ากบนะฆ่า
ไหนเชฟป้อม
เชฟป้อม
ไอ้เชฟป้อมเชฟป้อมมาโอ้ย
เชฟป๊อป เชฟป๊อปจับทุ่มเชฟป๊อปจับทุ่ม
เออ
เอ้าจับทุ่มจับทุ่มทุ่มทุ่ม
ระวังระวัง
ทุ่มมันทุ่มมันเอ้ยโอ้ยนัวอีกแล้วโอ้ยนัวนัว
ทุ่มทุ่ม ทุ่ม
ไอ้ดู
ทุ่มมัน ทุ่ม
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 เออ
ทุ่ม
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะตายวะอ๋อโอเค
เออ เอ อ
เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อตโดนไอ้น็อตโดนจ้องโดนจ้อง
เออไอ้โดนจอดเออเออ
พร้อมบินด้วยกูต้องรีบมาเอาไม้ไปวางก่อนเดี๋ยวมันจะบิน
เออ เออ
ไอ้เดี๋ยวลุงจี
หนี
เออ
ลุงจีโดนจ้องลุงจีลุงจีโดนจ้อง
โดนจ้องเออ โอ้ my god
โอเค รอดยังรอดยัง
กูไม่รอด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 กูไม่ได้กูไม่ได้
เออกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กูโดนอีกแล้ว
ลุงจีลุงจีลุงจี
เออ
ลุงจี
โอ้โหเออ
เฮ้ย
ลุงจี
ไอ้โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
รอแล้วรอแล้ว
ไอ้เนี่ย
ไอ้ดูดไอ้โดนดูดระวังระวังระวัง
โอ้ย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีก
ลุจีย่อตัว ลุจีย่อตัวย่อตัวกดคิวกดคิวกดคิวตาย
เฮ้ยกูโดนเลย
พอแล้วพอแล้ว อย่าโดนอีกแล้วอ่ะ
เอ้า
โดนอีกแล้วอ่ะ
รอแล้วรอแล้ว
โอ้ย
ไม่
กูจะมา
พอ พอ
อ้าวกูตาย ช่วยกูด้วย
พอบินได้กูต้องรีบมาเอาไม้ไปวางก่อนแล้วกูจะบินหนี
ช่วยกูด้วยกูยาแล้วกูยา
เหี้ย
กูเดินออกมาจากตรงนั้นสิโว้ย
คือแบบ
โอ้ย เฮ้ย
กูออกไม่ได้
น้ำตาไหลอ่ะโอ้ย
ไอ้ท่านยกเลยแตกแล้วอะไรวะ
โอ้ย ไม่เอาไม่เอานะพอแล้วนะ
รับหน่อยครับ
เดี๋ยวกูถือ
กลัวกูแตก
ไอเดียวอะไรวะเอ้า
โล
ก็คืออะไรวะ
ไอ้อะไรวะเนี่ย
โดนจ้องโดนจีกูจีโดนจ้อง โอเค
เฮ้ย
ตัวดึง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 
เดี๋ยวเรามันก๊อปเสียง
เหี้ยช่วยกู
ตัวดึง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 
โอ้ย ช่วยกูด้วย
ก๊อปมั่วหมดแล้วมึง
ไอ้ซัน ว่ามันกระดึบอยู่ นี่มันอิ่มแล้วมันเดินไปเลยวะ
โอ้ยมันกินไอซันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยสันตาย ระวังยังอยู่
เราต้องเอาล็อตนี้ไปขายเนี่ยอุ้ยมันเดินเข้าห้องนี้นะมันเดินเข้าห้องนี้นะไอ้น็อตนะไอ้น็อตตัวใครสักคนตรงนั้นนะ
มันออกไปได้ไงวะ
มันอมเข้าไปได้ไงวะ ป่ามันเละอีกเดียวใครจับขามันวะ
ไอ้น็อต
มันเดินหาเลย
เรียบร้อย
อ้าว ไม่อย่า โอเค แค้นมากเลย
ไอ้ เขินมาก
มากันสอง ใช่แค้นมากเลย
มันรู้บริบทได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเห็นมาก
โอ้ย ปวดท้อง
ปวดหัว
ไปขายได้ไหมวะไม่ได้ต้องไปหาของ
โอ้
โอ้ย
ยตั้งแต่ไอ้ตัวดึงแล้วไอ้ตาเดียวนั่นน่ะโอ้ย โอ้ยคอมโบนี้แบบสุดยอดโอ้ ไฮไลท์เลย
ที่ไหน
ขอรถหน่อย
อ๋อ ได้รถ
ขอ
ลุงจีพูดว่าไม่ไหวแล้วเราพูดเลย
รถ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไปชุบไอ้
อ๋อ
ซันเลยก็ได้
มันมาไอ้ฟืนไอ้ฟืนด้านหน้ามึงระวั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 งออกมาออกมาออก
หลัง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  โอ้ยตังหายหมดจะโดนอีกแล้ว คุณรีมิกเสียง รีมิกเสียงลุงเฉยเลย
เรื่องเจ๋งมาก เจ๋งมาก
เออ
ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้ฟืนไหวเปล่า ไม่ตอบกลับกูเลย
ยกเคนเป็นยกต้องยกเวทเลย
ไม่โดนหัวเพื่อนแน่นอนต้องเข็น
แต่คนถือจะไม่เห็นข้างหน้า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงกด Q กด Q กด Q กด Q
เคยคิดแล้วไง เคยคิดว่า
เฮ้ย กูหลอนหมดเลย
ไปไปเดินไปเลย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 
เลยไปเลยโอเคค่ะ ชืบ
เดินเดินระวังระวังเดี๋ยวไหลลงไปไอ้น็อตอะ สนุกเลยนะ หัวโค้งกูจำได้เลยหัวโค้งนี้กลายเป็นลงมาก่อนแล้ว
ใช่
ถือของไม่ดูทางอะ
เออไอ้กาย เออเดินไม่ดูเรียบร้อยไอ้กายลงไปเลย
โอ้เริ่ม63มันก๊อป63กูไปตอนนี้เลือดกู73แล้ว ไม่ตกข่าวไอ้เหี้ย
เขาไปแล้วเหรอ อ๋อโอเค
อ่าตายแล้วเว้ย
ว้า
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตัวดึงตัวดึงตัวดึง
ตัวดึง
เราดึงไหวป่ะ
ไอ้น็อตแขนไอ้น็อตแขนอีกแล้วไอ้น็อตดึง
ไอ้น็อตระวัง
ไอ้น็อตโดนดึงไป
เรียบร้อย
เฮ้ย
แล้ว
ไอ้น็อตเรียบร้อย
อ้าว
ไอ้จับไอ้น็อตกระชากเลย
มันก็แค่ทุบพื้นอ่ะมันก็ดึงตัวเราไปเลยเหรอ
เกินไปเลยเว้ย เฮ้ย
มันมา
เอ้ย
เฮ้ยแมงมุมลอยมาเลยวะ ไอตัวตลกอะอะไรวะ
เลเซอร์ โอ้
เฉียวไอเฉียว
โอ้ชีต
เฉียวเฉียวหัว เอ้ย
ระวังระวัง
เออ ทำไมกูตายคนเดียววะ